สวัสดีครับ เจอของสายเปเล่ครับ บรรยากาศเก่าๆครับ ที่หมองเก่าหมองเดิม จับเมนูต้มปลาครับมัน แซ่บๆเชฟยะล้วนๆครับ ตอนคั่วตอน
ตอนนี้มันจะน้องเลย
แม่น ครับ ต้มปลาเขา
เดี๋ยวต้องหาหมอเปียเป็นบ่
เออ นี่ครับแม่ เพื่อนๆมาจากกทมครับติดโควิดเล่นมาบ้าน
บริษัทโควิดดิที่โควิดบ้าบอกว่ามึงที่มันต้องกักตัวอีก3,000 หมื่นคนอย่านะอยู่ที่นี่นะหยุดมึงอยู่ที่นี่
กักตัวเลิกวดเขาไก่ว่าไรได้นี่
เอากักตัวไม่ได้เขาไกลเลยกักตัวเขาเดี๋ยวกักอยู่ห้องอยู่เป็นหน้าเลยน้องเลย
ว้าว จับเด็กว่าหมดเลย
เฮ้ยไปเล่นนี่
เลือดน้องไหมเลือดน้องเลือดน้อง
เอาเลยเนี่ย
เลือดถึงไงก็อ่อนตัว
เนี่ยก่อนมันไม่ป่ามันป่ามันกินได้นี่
อ๋อ
เอาเนี่ยตัวนี้มันตัวนี้มันดินมาเนี่ย ไปเลย ไปเลย นี่มันดิน
ค่อยๆเว้าเนี่ย
ดินมาเนี่ย
ฮะ
มันดินมายาเนี่ย
เออยายืนละ
โอ้ยมันโดดไปได้ตัวนี้
ค่อยเว้านะเมื่อนี้เตรียมต้มปลาทาล่ะย่างเสียบเลย
โอ้ต้มปลามากินมากินรถปลามากินรถปลา
มากินตั้งไหน
อยากกินจระเข้ปุ่น
บื้ย จระเข้อยิ่ใส่แบบนี้เนี่ย
บ่รู้แล้วเอา
เสียบเรือต้มปลา
ใส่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 สวย ไปยังไปเลย
ตอนนี้
ไปนี่มาใส่ ตลาด
นี่ให้น้อง
โอ้อีกแล้วเลี้ยงปลานิ่งอยู่
เสียบเลย
โอ้ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้ใส่ตะไคร้ใส่เนี่ยบ่กันตะไคร้ใส่ที่มันต้มได้อีก30หม้อด้วยนี่
เออ
ตะไคร้ใส่สิ เวลาเศร้าต้มก็ล่างออกไหมไว้เก็บไว้ไว้เก็บต้มมาใส่อีก
บางคนทันแล้วว่า
เอาไปเลยเสือมึงไปมึงใส่ได้เสือตัวนี้ไหม
เสือโลกอีสาน
ไปมาอย่างนี้
หมูมี
เอามาแจกกูเนี่ย
ตะหนิง
เอาไม่เสือเลยเอามึงเสือมึง
เอาเพิ่นมันไล่สดขาย
เสือมึงแม่มึงก็เพเสือมึง
จะเค็ดอยู่บ่มีเงิน
เอาแฟนคลับมึงดิก็ไปแฟนคลับมาจากต่างประเทศต่างประเทศต่างประเทศ
เสือบ่มีหรอก
เอากูเอา
ฟังทันอยู่ยะ ฟังทันอยู่บ่
เมื่อก่อนมึงไปฟังเดี๋ยวไปเลยก่อน
มันมาสิสวนมึงไปเล่นมื้อเลี้ยง
ไปเลยเซ่
เนื้อไทยกับไปตัวพูดมั่งเทียบเลี้ยงของท่าน
ไปเลยนประเทศไทยกูไม่ได้ไปเทียบดิ
เออบ่เทียบ
มันระยองไหม
ระยองก็เอาล่ะ
ยองก็อยู่ปลายอย่างกันเกินไหม
มาเทียบงานใหม่กับจัดไป
โอ้ยคณะไอ้เปลี่ยนทั้งไอ้พวกมันพ่นนะทั้งลูกตลาดไปยุตอนไปมึงไป
ไปอีหยังก่อน
เอากับไปทางไอ้พวกโซนโนติล่าแต่ทางจะที่หนึ่งวันเนาะ
เออพูดล้ำกับสวนในพุ่นล่ะ
โอ้ยไอ้พวกชนะที่เป็นพวกน้ำ2-1หรอวะซัปโปโร
ว่าได้เล่นบอล
โอ้กูเรียนที่เรากูนั่น
ตอนรวยที่
เรียนตัวอย่างแล้วบอลไฮโล
ตอนซิมที่แรกว่าวันนี้
เรียบร้อยครับ ต้มปลานิลเนาะ โอ้ของไงได้บ่
เจ้าเนาะ
นี่ครับเจียว อาวุธ
โอ้โห
มันเย็นก็มาครับ
ไม่ครับ
ไม่หันละ
ไม่ไหน
ดำเลย มาครับต้มปลา
นี่แต่พี่ไหว
พี่กับพี่สักผมกับพี่เนาะ
มันก่อนบอกแล้วมันบ่
ไปจานนักใบก็ยังดีนะ ไม่นะ ไม่ได้เปรียบวะ
ไม่ได้
บ่มี
นี่ของงานโอ้ยดิ
ตับปลาไหมแซ่บนะ
ผู้เคยรักแบบไม่ห้อยเลยป่ะ
ห้อยแล้ว
ใช่ไหมเนี่ย โอ้สมเลยครับ
ตะน้ำก็โอแล้ว
ฝีมืออยากเอามือ
ในการ น้ำโคตรอร่อย
ร้อยจังคู่ป่ะ อย่าเอาแบบมันอย่า
แซ่บเลย
แตกอยู่อ่ะ
บ่ละ บ่เหลือบ่ ตกใส่ดินบ่
โอ้ยบ่เคยพ้นหรอก
เดี๋ยว
บ่เตะ
ตกใจดิมันจะแตกเลย
ก็แตกก็สมมติตกใส่ก้อนหินหน่อย
อดไงส่วนเลย
สมบัติ สมมังนาวใหญ่
ฮะ
สมมังนาวปะ
ขามแล้ว ยะดิ
เสียบเยอะ
ผมเชียบเดี๋ยวได้
เนี่ย
ตะวันครับ
เป็นน้ำเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเห็นยัง น้องเบียงเลยเนาะ อย่างหัวสามรอบออกวันนะ
ยังทันละมานี่บ่
หลังมาหัวหรือปัน
ไปน้ำเด็ก
เสียเดียวเฮียเดียว
พี่เด็กก็บอก
มาเกินเลยดิ เรียบยะ การเทสให้เนื้อปลามันหยับ มีวิธีต้มเลย ว่าเด็ดปลาแล้วมา
ตัวนี้
มันต้องเลี้ยงแบบออร์แกนิกว่ะ ตอนบักแรงเลย
หลายกระทั่งอย่างเด็ดตอน
เลือดเนี่ย
ว้าว ตัวน้อยพุ่นเนาะ
ตัวหาบักข้ามบวชกันนะบวชมันไปเด็กมันเผาเลย
ไม่กิน
บักบวชเผาเลย เอาใช้เท่าอยู่นี่เจ้านาย
อยู่บ้านใหม่
เอาว่าไปไม่บ่อยบ่ไปแดกคือไปเอาไปเมื่อกี้นี่
เร็วเกิน
เออ ไอ้คุณกี้จะอันคุณกี้จะจรวดหรือว่าเจ็ด ปวดหัวอีกว่ายังกว่า
บางกล้องเลย
ขี่รถนี่ละ
เอาขี้ยังไป
อ๋อมาตอนไหนฮอดบ้านจังมุ
เมื่อเคลื่อนนี่3 ทุ่มบ่4 ทุ่มนี่นะ
เออมาแล้วมากินมาแล้วถามหมอมาแล้ว
ไป
บอกคุณอยากทำเลย
จะมาบ่ได้ไปนะ
ยังกว่า
ไปนะไปแล้ว
ไปยังสามหมอ
จะมาบ่ว่างนะว่า
ไปยังสามหมอ
กินข้าวตัว
กินไก่แท้กินกินกินก็ไปเลยเลยเหรอ
พอได้กินกันนะยัง
เออท่านเพิ่งกิน โบตายมาไปเลยเหรอ
โดนว่ากัน
ฮะ
น้ำกันได้ไหมนะ
ยังกว่า
โดนว่ากันนะ
เอาไว้ดูพ่อกันได้พ่อบ้างบ้างพวกปีใหม่น่ะ
บ่เมื่อก็ได้ว่าซั่น เมื่อพ่อบ่เมื่อก็ได้
เอากันเอาที่ไปหาอยู่ทั้งอันพวกนอที่ล่าไง
ฮะ
เอาไปหาอยู่นอที่ล่าไหม
มาหาน้องสิล่ะ
อืม
แห้งดีแล้วบ่ได้ไป
เออก็ให้ดีแล้วเนาะ
มาทีละ
เฮ้ย อยู่หาตอนแรง แล้วของงานบ่เนี่ย
นะ
นี่บอล
ไม่ได้กินใส่ละทางนี้
ฮะ ก็กินเฮี้ยงกันเลยกินอะไรอีกกินตั้งอยู่ตั้งกงใหม่บ่
ป้าเว้าเกิน
ฮะ
อ่า
อ๋อกลับไปกินอยู่กินเฮี้ยนกินซ่ากินธรรมดามันแบบกินแบบบ้านๆนี่แม่
บ้านนะ
กินแบบบ้านๆนี่แม่
เอามันเปรี้ยวที่เลี้ยงเหรอ
เอาขันพาตัวเลี้ยงแล้วมาไปเลี้ยงคนยังไม่เลี้ยงนี่เลี้ยงต้องมาไปเลี้ยงเนาะ
มาหาวุฒิกันนะมาหาวุฒิ หามัน
ใครเลี้ยงไปเฮี้ยนใครเลี้ยงไปเฮี้ยนนี่เลย
เออมาหาวุฒิเฮา
พื้นที่ให้อันพวกพื้นที่มันเนาะอันมันคนละส่วนไหม ดูแลมันทำความเจอกัน
มากันมาหาวุฒิเฮา
ทำการเจออันทางยางกันทางยางพวกกันทางยาง
โอ้ จักบอกอีหยัง
เรื่องอะไรเลยมาแล้วแต่คือว่า
ยังคือว่า
มาหามันโหลดมาหามัน
เขาไปหาตัวอยู่นอตล่า
บ่ว่าหาวุฒิ
ขันมาหาไปเฮี้ยนได้ยังเสียยอบเสีย
หาวุฒิเลยหาเงี้ยได้สามอุกเลย
มันไม่กูขายของให้แล้ววะ
ให้เขากินเลยฮะ
โอเค
รู้แล้วว่างเลยแล้วผู้ใหญ่ว่างเลย
หาตัวเกี่ยว เนี่ยก็
ให้ปรึกษากันก่อน
บ่ต้องปรึกษาดอกมาโหลดมึงอ่ะ
ภาษา
มึงมาเลย
พูด
โทรมาเลย4 โมงแลงอ่ะ
เนี่ยก็
4 โมงแลงมากันโทรกลับมาว่ะเองเด้อ
เอาตัวไอ้พวกยังไอ้พวกบ้านไม้เนี่ย พวกบ้าน
ฮะ
ตัวไปยังว่าไอ้พวกบ้านไม้
เติมมันเติมมามันเติมมันโตอยู่
โอ้
ไอ้ทำไมเนี่ย
เจ้าวุฒิ
ไปบ้านไม้นั่นเขาเดียวบ่
น่าจะมีอ่ะ น่าจะมี มันจะมีอะไร
อยู่ล่างอยู่ล่างพี่
ต้มปลาหรือต้มอันพวกใบกรูดนี่ไปเลยต้มใบกรูดนี่ต้มใบกรูดหรือต้มปลานี่ไปเลยเนี่ย
แล้วเปียกบ้านนี่
ป่าตัวหน่อยเนาะมึง
โอ้มึงก็บอกว่าไอ้ ต้มใบกรูดกูจะไปกินน้ำเนาะอย่าไปเยี่ยมสันละกินน้ำไปเยี่ยมเลยทีนี้ ไอ้เจ้าแต่กินน้ำกูไปเยี่ยมไปเยี่ยมอีกละ มันบ่เปียก
กินน้ำมันหลายๆ
กินน้ำมันโอ้ยบ่ลดได้กินน้ำมันเลยกินน้ำต้มปลา
ก็เปล่าเปล่าแค่ไหน
ใส่เสียงไม่แจกเสียงเนี่ยแจกไม่ซีวะ
บ่มีฮันน่ะมีเสียอยู่
โอ้มึงเป็นเสียได้ไหมมึงเฮ็ดเสียลงอันนี้เนาะแจกเอฟซีเฮ็ดแจกได้ไหมเนาะมึงไม่แจกมึงเฮ็ดแจกเอฟซีเลย
โอ้ มีเงินเลยอะ
เอาก็เฮ็ดมาตัวละ100ก็ขายตัวละ300,000ก็ขายไปทำไม
บ่มีเงินไปเฮ็ดเลยตัวลอยกันเลย
ต้นทุน100 บาทแต่ว่าขาย2,000เหมือนมันทุนแบบซี่มาซื้อแล้ว
บ้า
ขายเอซี่นี่แหม
ขายมึงก่อนแล้วเงินมากูก่อนนะ
เออกูเฮ็ดกูซื้อเท่าไหร่กันมึงก็เฮ็ด แต่กูต้องคนพวกออกแบบได้เสือ
ฮะ มึงบ่ตัวละ500มึงบ่
ออกแบบตัวเสือดีๆแล้ว มักเสือแบบไหนเสือผ้าดีๆ เดี๋ยวผ้าทำไมนึงมันก็ใส่บริโดดแล้วเนาะมันใส่ประเทศอ่ะ
อันใส่เบิดปีเบิดซาดที่
ต้อง สมมีแบรนด์ไอ้พวกก็มีห่อเนาะขายแบรนด์ขายห่ออีก
ยำเด้อ <laughs> ตายเด้อนั่น
ขายแบรนด์ขายห่ออีกมันก็ไอ้พวกมันได้อะไรยัง
โอ้
เอาดิ มันได้พวกร้านเสือพร้อมได้แบรนด์เสือพร้อมแต่คนเป็นพรีเซนเตอร์พร้อม
อืม อืม
แต่พวกทุกอย่างห่วยการตลาด
ไอ้มึง บ่
อีนี่ว่าอยู่นี่
อืม
ว่านี่ไหนมึงไปหาเขาอยู่นี่มาไปเลยนี่
งานบ่ยานเด้อแต่
มันปรากฏมามันมาแยกกินปลากันอยู่ใน3-4 ตัวนี่
ปลาหัวก้าง
มาเข้ามาหัวกลาง
ปลาวังกัง
ปลาหัวกลางเนี่ยปลาหัวกลางเนี่ยมึงต้มไปอยู่นี่
ปลาวังกัง
มึงต้มมากินปลานี่มันหัวกลางแดงเดียว ต้มจะเปื่อยล่ะ เพราะมันหัวเลย ต้มจะเปื่อยมันหัวกลางเนี่ยบ้าบ่
มาหัวก้าง
หัวกลางเออต้มปลาจะเปื่อยไหม
ปลาวังกัง
เข้มกับเกี่ยวกับเสื้อโซ่เข้มอี เข้มแบบว่าเข้มแบบ อันน้ำเกลือ น้ำปลาอยู่บ่
คือบ่น้ำนี่ใส่เนาะ โอ้ เสียเสีย ฟังวุฒิผู้เดียวกับเมื่อยว่าแห้ง ฟังมันย้อกันอยู่นี่ โอ้ยการในการ
ครับ
มีสีสันเลยวะ
กูว่าถามไปเดียวกูไอ้พวกข้าแต่ผมก็สั่งคนอยู่ไงก็เอาเลยเรื่องบอลเลย
แซ่บมาก เมนูต่อไปเลยบ่ บักม่วงแล้วบอกวุ้น
เอาเกี่ยข้าวไหม
บ่
ข้าวไป
ทั้งต่อบ่เนี่ย
เกี่ยข้าวย่ำพวกย่ำมะม่วง
บ่
ต้มปลาเราต้องเกี่ยข้าวตัวเนาะ
อืม
นี่เขาไม่ได้แมน เกี่ยข้าวเราจังของหวานไปที่นี่
ของหวาน
ยังล่ะมีไปที่นี่ มียังบ่ไอ้พวกวัตถุดิบ
บ่
ผมมีก็ไปหาซื้อออกมา บักโม่บักเตียงบัก มือบักยังก็ว่าไป
มะเขือ
บักเขือก็มึงเห็นบักเขือของหวานได้ตัว
<laughs> แต่กินตะเกียบอยู่ม่วงมีม่วงกินอยู่ทางระยอง
โอ้ยซื้อกินตัวเนาะ
ซื้อกินบ่ แบบต้นบ่มีเห็นบ่
มีตัวก็มีกัน
เอาประกาศลัก
บ่กันเลยก็เอามัน แต่ของส่วนกลางเนาะไอ้พวกของซุ้มพนักงานนี่หรอก
เดือนนักบาทก่อนที่นั่นของเจ็บ
โอ้ยเดือนละ30มื้อ
น่าได้อีกบาทด้วย
เดือนละ30มื้อเงินอันเงินเดือนนะ
เงินแหม
ยัง
เงินเดือนหนึ่งได้บาท
มันก็ต้องได้เดียวล่ะบ่ได้คุยเพี้ยนเค้งงานนี่ยัง
ได้จักบาท
ได้100,000ก็ใส่300,000มันสิเป็นได้เป็นหยังได้มึงเอา
ได้จักบาท
ได้เดือนละแสน
งานอิหยังก็จะได้หลายเถอะ
ใส่ ได้เงินเดือนเดือนละแสนตัวใส่เพิ่น300,000ต่อเดือนเงินเก่งมาทั้งนั้น
สรุปแล้วไปอิหยังก่อนนี่บัดที่นี่
ไปประสบการณ์
ว่า
ประสบการณ์สิ ไปครบลูก
ไอ้จำนงไปยังไหนแต่พ่อกันได้คุยเฟซคุยยังกันอยู่
คุยอยู่จำนงเพิ่นว่าเพิ่นลงมาทำงานอยู่อันไอ้บอวินบางช่วงเดือนก่อนมั้งเพิ่นโทรหาอยู่เพิ่นว่าเพิ่นมีรถอันบอไปรับแล้วซั่น ไปรับไปเพิ่นมาทำงานอยู่ไอ้บอวินเพิ่นบ่มีไอ้รถไปรถมานะ แกมาสัมผัสงานเรื่อยว่าแกมาอย่างเดียว
โอ้ย
จำนงเลย คุยเปลี่ยนกันอยู่กูส่งมาเลเซียไปแล้วกระโบดขึ้นมาก็ เงียบไปได้ไหม
มันมาโอนให้อยู่บ่
เฮ้ยเขาบอกเสียกูเนี่ยเสียกูเนี่ยดีได้แท้เสียกูนี่นาเนี่ยโอ้ยกูเสียมาหลายแล้วเป็นมัว
เออ เหียจัด
เงียบเก็บเลย หาขวใส่มึงเอ้ยมัน
ถือเขียที่
นี่
อ๋อ
เกี่ยเข้ามียังบ่เนี่ย
แก่ข้าวแก่ซวง
เกี่ยเข้าหมดมีสวงมีเสียงหรอก
กูรถอยู่ไสล่ะ
สลดใส่หลายแซ่บหลายสลด
มา ไอ้เบิร์ดรถยังเนี่ย
โอ้ยบ่เริ่มมึงกินได้บ่วะ
กินได้ตัว
ออกมันอะไรบ่ดี ต้องใส่น้ำปลา สุรสนี่โปโลโก้ป่ะนี่
โอ้ยเอารถ
มึงโปโลโก้เกี๊ยวโปโลโก้ ใส่ปลาแดกดิข้าวปลาแดกดิ
ปลาแดกบ่มีเลยดับแรก
นี่ปลาแดกตัวนี้ยังนี่
บ่แม่นบ่มีบ่มี
กูกินได้ป่ะน่ะ
บ่
หมวยปลาแดกมัน
น้ำปลาแบบน้ำปลาเอาพริก
เฮมนี่นัวไหมใส่ซอนเดี๋ยวซอนมัน
กินยากเลย
ต้องกินเห็ดกินดีๆแล้วเนาะเห็ดมันเห็ดกินมึงเห็ด
พริกมีอยู่แล้วกูว่า พริกผงบ่น่ามีอยู่
นี่ บ่กินเผ็ดมีแต่บ่ใส่กันเลยพริกอะ
ใส่น้ำปลาครับผงชูรส
ใส่กับสุรสอย่างเดียวเลย ไม่กินเผ็ดครับหนูไม่กินเผ็ด เพื่อนว่าใจร้าย แข็งเลยเนาะ
มา โอ้ มันกินเผ็ดก็ได้เห็นบ่ว่าเค็มบ่โทษบ่อีพ่อ
ใส่ทั้งน้ำปลาทั้งรสดีใส่ทั้งสุรสบ่เข้มหรอก
บ่แล้วน้ำตาลมีอยู่
ปลาแดกมันนัวไปไหม
บ่มีบ่มี
โอ้นี่พริกไหม โอ้พริกจนพริกเน่าล่างพวกเราพริกดิบแล้วเว้ย
เก็บเอาก็มีเก็บเอาก็ได้ พริกผงบ่มีบ่
บัว
มีเด็กพริกผง นี่
เออ โอ้หยาก็เข้าหลายเดี๋ยวไปเรียนหยาไหม
อยากคือเขาหลาย
มึงลกหยามึงลกเขาออกจงหยาไป เสียงมึงลกอะไรพวกลกเขาออกได้ไหมพวก
ไปสวนนะเทียบไป
มันได้ไปอยู่ กูเพิ่งมาอีกทีไปใส่เมืองบัก
มาเมื่อนี่บ่
มาเอากูยังมากูมาหอดเมื่อวานนี้ 3-4 ทุ่มแม่ย้ายพับอยู่ไอ้ผมมาว่าไหม
โอ้ ให้หลายเลยนะ เออ
ปลาแดกคันไปแบบนี้แจมได้เลย
สุดยอด แม่นแม่น
ปลาแดกนี่แจมได้เลยนี่
แจ่มเลย
เอาปลาแดกเอามึงเห็นมึงบอกเห็น
บ่มีหวยมันเบิด
เอามึงก็บอกมาตอน
มันเดี๋ยวมาอันดิ เงินเดือนละแสนสองแสนยังอยากลงมาบ้าน
เงินเดือนแสนนึงแต่ใส่เบิด300,000พวกไอ้พวกทุกต่อเดือนนะ เมื่อมันนี่เจ๊งว่าซั่น
มันสิเจ๊งเนาะมันก็ได้กำไร200,000แล้ว
เอาได้เงินเดือนแสนนึงแต่ ใส่เบิดแต่ว่า200,000หมดแล้ว
กำไรมันแหละ200,000
กำไรบ่น่ะ กำไรตัวมึงไปตัวกำไรมึงได้สอยมา มึงได้สวยได้สอยมาอยู่ ปลาแดกนี่แจ่มไปเลย
ชิมมึงกันล่ะใส่ผงชูรสหรอวะ
ใส่อีกก็ได้รู้ตัวใส่ลองก็ได้
โอ้ยชิมมึงตะก่อน
ผงนัวคันถ้าตะกุนเขาว่าผงนัว
ทางลาวดิ
เขาว่าไอ้ผงชูรส
โอ้ย
บักพริกนี่เขาว่าอันเขาเอิ้นอะไรมะเพ็ดคันทางตะกุนทางนครเอิ้นไอ้พวกทุกมะเพ็ด บ้านเขาก็เกินบักพริกกันตัว
ผู้ไทยดิ
ไอ้ผู้ไทยเกินบักเพ็ดกัน
หมกเค็ดบ้าไม่คิด
บ่ เอากูแม่นตัวนี้เอากูลูกไทยกันได้กูเลย
มาคิดมาคิด ยังไง
บาทชูรส
บ่มีบักจอม มาอยู่ บักจอมบ่มี บักจอมบ่ได้อยู่นี่ บ้านเราเห็นอยู่
เอาจานมาไปที่นี่ต้องใส่จานก็ได้อันนี้มัน
นี่เสร็จเรียบร้อยครับ
เอามือปัดตัวนี่นี่
ไม่ต้องปัดดอกสะอาดอยู่แล้ว
พูดว่าไง
พูดว่าอย่างวะเรียมเนี่ย สิเสียคนที่ฮักไป
โอ้แซ่บของมันอยู่
ปลาแดกเบี้ยครับปลาแดกนวดไปนี่กันเด้อ ปลาแดกนวดนี่
ที่มันนุกเกอร์ ที่มันยะ
เข้มขึ้นมาอยู่ต้องใส่น้ำตาลอีก นี่ปลาแดกมันนวดกว่านี้
โอ้ละ
มันเข้มน้ำปลามันเข้มอันนี้ก็ไปรสดีกว่า
ขายทำงานบอลำเนาะ ยำขายนะ
นี่ก็
ทำงานบอลำบ่
ย่ำขายบ่ย่ำกระทรวงกินเราบ่ ครับแล้วเถอะย่ำใส่พวก เครื่องย่ำเครื่องยัง
กุ้งยังไม่หอมแดงนะ
ใส่หอมแดงแล้วใส่ย่ำใส่หอมแดงใส่น้ำตาลน้ำปลาหวาน
โอ้เฮ็ดเป็นตึง แซ่บดี เอาครับมาถ่ายนะส่งให้นั่น
เดี๋ยว พวกคนน้ำตาลก่อน มันเข้มเนี่ยมันเข้มเจ้าหน่อย
ครับเมื่อใดก็บ้าง
ครับพุ่นละเดือนหน้าพุ่นละ
โอ้ หยุดยังไงยาวเสียเป็น
หยุด
โควิดบ่
พวกล่าเอาไหม ล่า10 มื้อ ลาพักร้อนอัน10 มื้อไหม
มันโควิดบ่เนาะ
บ่ได้โควิดเลยลาพักร้อนซื่อนี่ไหม
บ่
ยังมาอันผู้ว่ายังอันผู้ว่าคนก่อนถือเด้งนี่เลยคนก่อนอีรองถือเด้งไปที่นี่คนใหม่มาว่าอันใครไปเที่ยวระยองแล้วติดโควิดเขาให้100,000
บ่
เพิ่นเขามาใหม่เขาเสียเขาเลยคำเที่ยวระยองเนี่ยก็ติดโควิดเนี่ยแสนเขาให้100,000เลย
บ่ติดเด้
ติดไปแล้วในเงินแสน
โอ้เสียแสนแต่มันติดอย่างนี้มันบ่ได้ติดมันง่ายมันได้โควิดเลย
บ่
เพราะว่ามันท่องเที่ยวเนาะระยองมันการตลาดการอะไรอย่างนี้ของเด้ จองที่พักอีกหลายอย่างเนาะอีก จองร้านอาหารอีกจองที่จองอย่างอีก คือมันผสมเจียการตลาดเขา สุมส้นน่ะมันลดได้
ไอ้ตัวมันก็อยากหัวเนาะจักบอกอีหยังเฮ้ยจักกูฟังรู้เรื่องบ่
มันก็รู้แต่หน่วยเขาไงบอกแม่งยันทีบลงอ่ะทำลงโตกันเยอะมันว่ามึง ยังไง
สุดยอดอีหลีครับนี่ครับ นี่จังเป็นของแท้บอกได้ดูเลย เทสใน10 คนไปเล่นนี่ ดีครับโอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สายเปย์เล่นะเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ